สวัสดีจ้ะ ง่ายๆบ้านๆแบบยายพินนะ การปลูกบอนสีนะ เปลือกไข่ที่เราตากแดดแห้งๆก็เกาะเรากินแล้วเราก็โยนโยนทิ้งไว้เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
อีนี้หัวบอนสีแต่ปีที่แล้วนะ เปลือกไข่เปลือกหอยใส่ลงไป อันนี้หัวบอนเราเอาดินออกบ้างนะ เสร็จแล้วก็นี่จ้ะ กบปะ กบปะเอาดินป่นๆที่เราหมักไว้อะ แค่นี้แหละจ้ะ ไม่มีอะไรนะขี้วัวขี้ควายใส่ลงไปเสร็จแล้ว สวยไหม เนี่ยปีที่แล้วก็ใช้ดินอย่างนี้แหละปีนี้แงะออกไปสองหัวแล้วก็ขยับไว้หัวหนึ่ง แล้วก็ปลูกอย่างเงี้ยเปลือกไข่เปลือกหอยแบบเนี้ยไม่ได้มีอะไรเลยนะ เปลือกไข่ ใส่ครกตำๆให้ละเอียดก็ได้ แต่ว่าต้องตากแดดให้มันนี่ก่อนนะมันหมดฤทธิ์ไข่ฤทธิ์อะไรก่อนเดี๋ยวมดมันไปขึ้นนะอันนี้คือเปลือกไข่มันเก่าแล้วนานเป็นหลายเดือนละใส่ไว้อย่างนี้ใช่ปะเปลือกไข่เปลือกหอย ใบไม้ขี้งัวขี้ควายอะไรใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลยอันเนี้ย เราใส่ไปเลยแล้วมันจะงามจ้ะจริงไม่ได้อะไรมากมายเลยนะ แล้วอันนี้เอาบอนกอใส่ไปเอาอะไรใส่ดี เอาอะไรใส่ดีเดี๋ยวเอาใส่ให้จ้ะหลังจากเนี่ยเราเอาบอนอย่างนี้ใส่เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เอา ใบกำปูใบอะไรเศษขี้งัวขี้ควายที่เราหมักไว้ใส่ไปไม่ต้อง เอาที่หมักละเอียดแล้วนะถ้าหมักที่ย่อยแล้วมันจะแน่นไวจ้ะมันจะแน่นไวมีถ่านหุงข้าวมีเศษอิฐมีเศษอะไรเราก็ใส่ไปจ้ะ ก็จะทำให้บอนอยู่ได้ อีกปีนึงอ่ะปีนี้อ่ะ ยันฤดูกาลสิ้นยันปีใหม่อ่ะจะไม่ยุบแล้วจ้ะเขาจะอยู่ไปยันปีใหม่เลยจ้ะ จริงนะมันจะไม่ใช่เรื่องยากแล้วมันก็จะงามอย่างเงี้ยเห็นไหม บอนสีที่เราถูกแบ่งออกมาแล้วอะถ้าหัวใหญ่ๆอะอยู่กอเดียวกันใบมันจะไม่ใหญ่แต่ถ้าเราแบ่งจำนวนเยอะออกมาแล้วให้มันเหลือน้อยลงอะ เห็นไหม มันก็จะสวยงามขึ้น เห็นไหม แต่ว่าการปลูกกันระหว่างใส่กระถางดินเผากับ พลาสติกกับอันไหนดีกว่ากันดินเผาจะงามแล้วก็สวยสีสันสวยงามกว่ากันจ้ะ อันนี้วิธีการปลูกนอกตู้นะ ไม่ต้องอะไรมากมายจ้ะขี้งัวขี้ควายไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรแล้วนะขี้งัวขี้ควายเศษใบไม้ใบไร่เศษเปลือกหอยเปลือกไข่อะไรก็ใส่ลงไปเลยจ้ะเดี๋ยวหาไม้ค้ำหน่อยเนาะเพราะว่าเราเพิ่งเอาลงไปเมื่อกี้นี้อันนี้แยกมาจากอันนี้นะ เห็นไหมอีกเนี้ยสักประมาณสัก 3-4 เดือนนะก็กอจะใหญ่จะเร่งเท่งเหมือนกัน นี่อีกกัน เห็นไหมอันนี้ก็ ไอ้นี่อะไรนะ กุสุมา กุสุมาเอาไปทำฟอร์มกอจะโตไวจ้ะบอนพวกนี้เป็นบอนไทยแล้วตอนนี้ บอนไทยกำลังมานะบอนไทยที่เป็นสีเดียวแบบเนี้ยเพื่อนๆนึกออกไหม บอนไทยที่เป็นสีแดงสีเดียวสีแดงสีชมพูสีอะไรที่เข้มๆสดใสสดใสแล้วเป็นสีเดียวอ่ะ กำลังมาจากต่างประเทศกำลังนิยมของเรานะ เราอย่าปล่อยโอกาสให้มันแบบ นั่นไปเพราะบอนพวกนี้จะบอนที่เลี้ยงง่ายไม่งอแง ไม่ต้องมีตู้เขาสีสันสวยแน่นอนจ้ะไม่ว่าจะเป็นนางไหมนาง อะไรนี้อะไรนะอีนี่ไอ้นี่ เสร็จอะไรวะเดี๋ยวก่อนนึกชื่อไม่ออก นพเก้าแล้วอีนี้อันนี้ไอ้นี่ กำลังตามหากันเลยอันนี้เป็นบอนแพงอีก ไม่ใช่บอนแพงเป็นตัวที่กำลังตามหาอีกต้นหนึ่ง มิ่งมเหสีเวลากัดแล้วเขาจะเป็นสีชมพูอมแดงอมชมพูนะกัดสีใสกิ๊กเลยนะ เห็นไหม สวยงามมากเลยเห็นไหมล่ะถึงบอกว่าเราไม่ต้องไป ถ้าเราแบบ ยังเลี้ยงไม่เก่งอ่ะเราไม่ต้องไปเลี้ยงบอนแพงๆบอนป้ายบอนอะไรหรอกเลี้ยงบอนแบบนี้มันก็มีสีสันสวยงามจริงจ้ะ เห็นไหม อันนี้อันไหนสวยยายพินก็เลาะขึ้นไปขายหมดอันไหนไม่สวยก็เอาตั้งไว้ก่อน อันนี้หนุมานอมพระพา <laughs> เดี๋ยวเอาหนุมานอมพระพาไปลงกระถางก่อน สวยงามมากใช่ไหมล่ะ บอนพวกนี้พอเราใส่กระถางใหญ่แล้วเขาจะสวยเองเขาจะมีเสน่ห์เองจ้ะโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย เนี่ยกระถางดินเผาอย่างเงี้ยมันจะทำให้บอนงามทนจ้ะ อยู่ได้1 ปีเต็มอ่ะโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเปลี่ยนไปอะไรมากมายอะจ้ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระถางต่อก่อนเนาะ งานเยอะจ้ะ และยิ่งทำกระถางที่สมบูรณ์แล้วเราเลือกขายได้เลยนะเราตั้งราคาได้เลยทุกคนจะไม่มีการมา ต่อรองราคาอะไรเรานะ อยากได้กี่ร้อยเราก็ขอเขาเขาไม่ให้เราก็เก็บไว้ต่ออีกได้ หนุมาน ดูหู สวยไหม นี่แหละคือความสบายใจที่ยายพินชอบทำบอนแบบเนี้ย เห็นไหมสวยไหม เอ้ยมันสวยเกินต้านอะ
ก็จะขับเร็วขึ้น
ให้มันไม่เปิด ลื่นไหลให้มันลื่นไหล